ตามสบายเลยนะครับ อันนี้มาคนเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มารอใครป่ะครับเนี่ย
รออยู่คนนึงค่ะ
โอ้ ตามสบายเลยนะครับ
ครับ
มีอะไรเรียกผมได้นะครับ
ได้เลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณนี่ไง นี่ไงที่คุณชอบอ่ะคุณชอบใช่ไหม คุณชอบแต่งชุดออกกำลังกายแล้ววิ่งไปเที่ยวผมรู้
ในเรื่องดิวะ
ก็ในเรื่องไง
ชอบน้องคนนี้
ฮะ
นี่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 ชอบน้องคนนี้ ชอบมานานแล้วด้วย ไอ้บอลเดี๋ยวก่อนเมื่อกวนตีนนะ
น้องครับ
กูเนี่ยไป
ดอกละสามสิบ
โอ้พี่บอล
อะไรอ่ะ
กูมีมุกอยู่แค่นี้ ดีดีดิ คนเดียวพอ
โอ้โห อะไรวะไม่มีกันนะผมไม่มีคือผมจีบไม่ได้เลยโอ้
กูเนี่ยแล้วมุกเลย drop เลยเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ย
เฮ้ยเพื่อน
เลยไม่กล้าเล่นเลยเนี่ย
ลุยเลยเพื่อนผมรู้คุณชอบ
น้องครับ
ครับ
นี่ครับ
ให้น้องเขาเหรอ
ไม่ฮะช้อนละสามสิบเห็นไหมเห็น ป่ะเห็นป่ะเนี่ยถ้าเกิดพี่ไม่หยิบมันขึ้นมามันก็จบไปแล้วก็คุณก็ฮากันลั่นแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรคุณเล่นใหม่เล่นแบบตั้งใจเล่นสิ
โอเคอ่าได้ เดี๋ยวนี้ครับ
ครับ
นี่ครับ
อุ้ยให้น้องเขาเหรอ
ช้อนละสามสิบ
เห็นไหมมันได้ได้แบบอายๆแค่นั้นเอง
กูว่าก็ยังเงียบเหมือนเดิมนะ
คุณคุณเชื่อผมดิ
ฮะ
ไอ้ทางจีบผู้หญิงซื้อของมาฝากอ่ะมันไม่ใช่ทางคุณ
กูไม่ได้เที่ยว
กูยังไม่ได้บอกมึงเที่ยวเชื่อผมเถอะไปหาที่อื่นทำดีกว่า
นี่ไงก็ชอบมาปั่นผมนี่ไงปั่นจนหลอนอ่ะ
อุ้ยพี่คะถ้าพูดถึงเรื่องปั่นเชิญทางนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมมานะผมขอไป tie-in ก่อน
คุณไปเลย คุณไปเลยผมไม่ตามแน่นอน
นี่เลยค่ะๆถ้าพูดถึงเรื่องปั่นต้องเครื่องปั่น
เชิญครับน้อง
Starwell เครื่องนี้เลยค่ะเขามาแบบ โฟร์ in วัน เลยนะคะไม่ว่าพี่จะบดปั่นผสมหรือทำสมูทตี้ก็ทำได้ง่ายด้วยเครื่องปั่นกาแฟ Starwell เครื่องนี้เลยค่ะ
และยังมาพร้อมกับปุ่มปรับระดับความเร็วได้ตามความต้องการนะคะปั่นได้ละเอียดเร็วมีปุ่ม pause ปั่นหยาบมีระบบพัดลมระบายความร้อนอีกด้วยนะคะหรูดีถูกทนทุกคนใช้ Starwell ค่ะ นี่เลย
เดี๋ยวหนูปั่นน้ำแตงโมให้ทานนะคะ
มาเลยค่ะเปลี่ยนเป็นจากปั่นนี้เป็นปั่นอย่างอื่นดีไหมคะ
ฟังไม่ชัดครับ
เปลี่ยนจากปั่นแตงโมเป็นปั่นอย่างอื่นดูไหมคะ
ถ้าเกิดจะคิดเป็นอย่างอื่นก็คงจะไม่ได้จริง
ๆที่อย่างเงี้ยนอกเรื่องได้เวร มึงนี่มันสุดยอดจริงๆที่คนอื่นน่ะคุณดีๆคุณดีๆทีเงี้ยอะไรจ้า
นะคะ นี่ให้นะคะ นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ
น้ำแตงโมหวานๆชิมหนู
นะฮะอะไรฮะ
ชิมหนูเหรอคะ
ทำไมมันกากกันอย่างว่าตัวนี้เนี่ย
เอาแล้วหลอดไปหลอด เนี่ยพังหมดแล้วไอ้เว้ยเอาเอาหลอดเสียบสิครับผู้บริหาร เอาหลอดเสียบสิครับ
ไม่ใช่
เออ
ตายผมแบบนี้
คุยกับใครอ่ะ
โอ้โห ได้ชิมแล้วแบบชอบเลยนะเนี่ย เนี่ยรีบเอามาให้กับพี่เลยนะหนึ่งเครื่องเลยนะช่วงเนี้ยพี่เนี่ยต้องการความเฟรชความสดชื่นความสดใสได้เครื่องนี้นะไปติดไว้ที่บ้านนะน้องเอ้ยอือหือรับรองสะดวกสบายดีเอาเลย
น้อง น้องทางไงรีบรีบมาให้เพื่อนพี่นะ คุณเดี๋ยวไปปั่นจากน้องๆธาราวดีกัน ก็เหมือนครั้งนี้ที่ซื้อข้าวมันไก่ไปฝากน้องๆอ่ะ
เดี๋ยวนะกูไปเที่ยว ซื้อข้าวมันไก่ไปฝากหมอนวดโอ้โหคิดยังไงวะเนี่ยบ้าหรือไงเพื่อนเฮ้ย
เออน้องครับเพื่อนทำหน้าหล่อๆไว้ทำหน้าหล่อๆไว้
โอเคได้
เออน้องครับเผอิญว่าเพื่อนพี่อ่ะ เขาเห็นหน้าน้องอ่ะแล้วใจเขาสั่นไม่รู้เป็นเพราะกาแฟหรือว่าแกฟ้า เป็นไงครับน้องครับหายากนะครับผู้ชายที่สูงพอๆกับเก้าอี้อะฮะ
อยากจะมองว่ารักคุณ ตั้งแต่วันแรก
อย่าร้องไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาหนี อย่าร้อง
พรสวรรค์ของกูเลยนะเว้ยร้องเพลงเนี่ย
เขาอาจจะชอบแบบผู้ชายตลกตลกหรือเปล่า
นะฮะ
ตลกตลกนี่
วันหนึ่งถึงทูยูท่านวัตวีสินั่งยังหนุ่มรูปห้องรองยาวขาวไว้ไก่ฟ้าตาอายในอินกินอิดแฮ่แฮ่กินอิดก็ปากแตกกันเด้ ผมนั้นแอบรักคุณมานาน
น้องครับเป็นไงครับแขนกับขาเท่ากันเลย ชอบไหมฮะ
น่ารักน่ารัก
สนใจเพื่อนพี่ไหมครับเผอิญว่าเพื่อนพี่อ่ะเขาชอบน้องครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เออไม่เป็นไร
น้องจ๊ะพี่อาจจะไม่หล่อ แต่พี่เนี่ยคืนเครงและเป็นกันเองกับผู้หญิงนะครับ
หนูกลัวค่ะพี่หนูกลัวค่ะพี่
ทำไมตอบเข้าไปเลยลูกกุหลาบยังมีหนามสามพรานยังมีจระเข้แต่คนเท่ๆคือพี่ตั๊ก บริบูรณ์ครับ โหเป็นไงล่ะกล้องเนี่ยยกกล้องกลับบ้านกันหมดเลยเนี่ย เฮ้ยมันมาแล้วเว้ย
ยังไม่กลับวัดอีกเหรอเนี่ย เอาเลยเสื้อ
จะถึงโรงเรียนเมื่อไหร่วะเนี่ย
อุ้ย ผมจีวรด้วย รอลูกศิษย์มารับเหรอครับ
นี่กูเป็นครูบาเลย
เอ๊ะ ครับผม อ้าวไม่ใช่พี่เหรอฮะ อะไรกันวะ
โอ้โหทาลิปมันด้วย โถสงสัยดูดมาเยอะปากแห้ง
บ้าปะเนี่ย น้องพูดอะไรทำไมพูดเป็นไรครับ
ชอบพี่ค่ะ ชอบค่ะ
เอ๊ะน้องน้องพูดอะไรนะครับ
ชอบพี่ค่ะ
ชอบพี่
ค่ะ
คัดก่อนคัดก่อน ขอคัดแป๊บเดียว ขอคัดแป๊บเดียว หนู พี่ส่องกระจกทุกวันอ่ะพี่ก็รู้ว่าหน้าพี่ฮา หนูมีสมาธิเล่นกับพี่ทั้งหน่อย
โอเคค่ะ
นะเดี๋ยวมันไม่กลมกล่อม
ได้ได้
อย่าลืมครับซีรีส์เรื่องนี้ดูได้ที่ Netflix
นี่ทำกับข้าวเน็ตพลิก ก็มี Netflix
หนูชอบพี่ค่ะหนูชอบพี่ค่ะ
วันเดย์วัน
นี่ตากูแสบนี่ตากูแสบหมดแล้วเนี่ย ไงจ้องนานอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยคุณ
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคือมีคู่เกย์ด้วย
อันนี้คู่เพื่อนแล้วกำลังโมโหคุณอยู่ใช่เฮ้ยคุณ มันทำอย่างนี้มันเหมือนกับหยามคุณนะ คุณเถลิงศักดิ์
ฮิโนติ
ฮะ
ฮิโนติ
โถสู่สุคติ ไอ้โนติไอ้น้อง เอ็งต้องการลูกบอลอีกกี่ลูกถึงจะครบ
ฉันก็รอเบจิต้าอะไรของมึงเนี่ย กูเล่นเล่นดราก้อนบอล
เอ็งฟังคำถามข้าให้ดีแกเป็นใคร
ผมชื่อแจ๊ด
แจ๊ดไหนวะ
แจ๊ดเป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าถูกขังบนหอคอยคอยแพ้เพื่อนและจากกาคอย
แจ๊ดช่วยด้วยแจ๊ดช่วยด้วย
เฮ้ยอ๋อเอ็งนี่แจ๊สเป็นคาวบอยแล้วแกเป็นใครแกเป็นใคร
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไมแกต้องการอะไร ฉันคือมนุษย์ต่างดาวใคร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 แกเป็นใคร
ไอ้น้องแล้วเอ็งมาทำอะไรเอ็งมาทำไม
ฮะเอามาน้องมาเอามาน้องมามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหมพี่ไปขึ้นรถไฟพี่ไปขึ้นรถไฟ
เอ็งรู้ไหมเอ็งทำแบบเนี้ยโอเค เอ็งหน้าตาดีเอ็งหน้าตาดีก็ไม่น่าจะใช่เอ็งมีคาถาอะไรเอ็งมีคาถาอะไร
คาถานารูโตะอาวุธจัมโบอาวุธจัมบะคาถานารูโตะอาวุธจัมโบอาวุธจัมบะ
เฮ้ยเอ็งด้วยเป็นคนเดียว เพื่อน เอ็งเที่ยวที่ไหน
แกเป็นใคร ถามฉันแบบนี้ทำไม
มันไม่เข้าเลย มันไม่เข้าเลยไอ้เพื่อนเคลียร์นะ
มันจะมากไปแล้วนะเว้ย คูคูลิน ผู้หญิงคนเนี้ย ฉันเองก็ชอบคออยู่ฉันว่าแกเนี่ย ออกไปจะดีกว่าไหมวะ
โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนพวกเรา ผมจะเดินออกไปเพื่ออะไรครับ
เฮ้ย ปัญหาความรักในวันนี้ ต้องจบในวันนี้เท่านั้นนะเว้ยมันจะมากไปแล้ว
ไปเล่นอะไรไปเล่นอะไรมันดูอ่ะ ไปทำอะไรอ่ะ
มันไวไง
มันจริงจังดิลุย
ปัง
เฮ้ยหยุดเฮ้ย
คุณครูครับผมว่าเสื้อมันรับไปครับ
ไปนู่น มีอะไรกันมีอะไรกัน
ไม่รู้จะหาชุดหาฟัน
คุณครู
เราก็ว่าหายไปไหนอ๋อให้ไลน์แมนมาส่งฟัน
อยู่ด้วยกันแท้ๆกลับมีปัญหาทะเลาะวิวาท ทำไมไม่รักกันสามัคคีกันมีปัญหาอะไรฮะ
เดี๋ยวสิครับคุณ คุณมีสิทธิ์อะไรอ่ะฮะ
อุ้ยตายแล้วคุณครูคิ้วไนกี้
พรีเซนเตอร์ค่ะ
จะบอกนะมีฟันฮาวเขาอะ
ฟันเหลืองอะ นี่ คุณถ้าคุณจะด่าเด็กนะคะคุณเป็นครูบาอาจารย์จะพูดอะไรก็เกรงใจดิฉันบ้างฉันเป็นผู้ปกครองเด็กคนนี้นะคะฉันดูแลเขาสองคนเขาเป็นเด็กในชั้นเรียนน้องฉันค่ะ
เข้าใจแต่นี่ก็เด็กในการปกครองของผม
ก็ใช่ไงทำไมอ่ะเด็กเขามีปัญหากันก็แค่เด็กทะเลาะกันคุณจะอะไรนักหนาคะ
ปัญหาเรื่องหัวใจอ่ะผมรู้ เด็กมันเลือดร้อนแต่มันก็ขึ้นอยู่กับ ผู้หญิงเขาจะเลือกใคร เราเป็นแค่ครูเป็นแค่พ่อแค่แม่คนที่สองของเขาตัดสินใจเองไม่ได้หรอกครู
ก็ถามเขาสิ
พรณพันธ์
ค่ะ
เธอ ชอบใคร
พรณพันธ์
ชื่อเขา พรณพันธ์เอานี่มึงอยู่ตั้งนานมึงไม่รู้ชื่อเขาเหรอ พรณพันธ์เธอชอบใครบอกไปสิ
มันพูดยากมากไอ้ชื่อกู
เขาจากหัวใจ
บอกครูมาว่าชอบใคร
แจ๊ดค่ะ
แจ๊ดไหน
แจ๊ดเป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยแจ๊ดช่วยเลยกากากอย
โอ้ย นี่ สภาพมึงปล่อยให้ยักษ์แดกไอ้เหี้ย นี่นี่นี่
อ๋อเอาโทษโทษละใหม่
ไอ้ทำแบบเนี้ยเพื่อนข้าเจ็บด้วย
มา
โอเค ข้ายอมข้ายอมเพราะยังมีคุณครูคนนี้ใช่ไหม
ขอบคุณครับคุณครูที่ครูทำให้ความรักของผมสมหวังก็มีแต่คุณครูนี่แหละครับช่วยผมมาตลอดตั้งแต่เด็กผมก็อยากจะตอบแทนอาจารย์ผมรู้ว่าอาจารย์เนี่ยชอบเลี้ยงนกผมจะไปขอคุณแม่คุณพ่อซื้อนกให้อาจารย์หนึ่งตัวอาจารย์อยากได้ <laughs> พี่หูฟัง ไอ้เหี้ยกูพูดว่า อาจารย์อยากได้นกอะไรครับ
นก
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีที่แคว
ผมตัดสินใจครับเดี๋ยวผมจะไปบอกพ่อกับแม่ผมว่าจะซื้อนกเอ๊ะนกอะไรนะครับ
นก
นกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีที่แคว
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ